พ่อฉุนลูกสาวโดนกลุ่มคนเมาหลอกเป็นผีทำโทรศัพท์ตกแตกรัวยิงกว่า7นัด ทุกข่าวทุกความรู้สึกกับดิฉันเบญจมาศอักษรนิด เจ้าหน้าที่ตำรวจสภ.ปากเกร็ดรับแจ้งเหตุวัยรุ่นทะเลาะและยิงกันมีผู้ได้รับบาดเจ็บ4รายเหตุเกิดบริเวณตึกเอื้ออาทรวัดกู้2เจ้าหน้าที่มูลนิธิร่วมกตัญญูนำตัวผู้บาดเจ็บส่งโรงพยาบาลกรมชลประทาน ตรวจสอบที่เกิดเหตุพบเศษขวดเบียร์แตกกระจายอยู่หลายขวดและพบนางรุ่งนภาแก้วประสิทธิ์แม่ของเด็กหญิงอภิสราอายุ13ปีสอบถามทราบว่าเด็กหญิงอภิสราเดินจากตึกมาส่งเพื่อนแต่ถูกกลุ่มคนเมาจำนวนกว่า10คนเข้ามาหลอกเป็นผีทำให้ตกใจจนโทรศัพท์ร่วงหล่นหน้าจอแตกลูกสาวโทรศัพท์หานายเบสซึ่งเป็นพ่อเข้ามาคุยแต่คุยไม่รู้เรื่องจากนั้นนายเบสตามเพื่อนมาอีก2คนก็คุยกันไม่รู้เรื่องอีกจนทำให้เกิดเหตุการณ์ดังกล่าวซึ่งทั้งสองฝ่ายมีการประทะกันจนเจ็บ เด็กหญิงอภิสราเล่าว่าตนเดินมาส่งเพื่อนที่ตึกมีกลุ่มลุงขี้เมาโผล่ออกมาแล้วหลอกผีตนเลยกลัววิ่งหนีล้มกลุ่มพวกเขาได้นั่งหัวเราะกันแต่ก็มีลุงบางคนเข้ามาช่วย หน้าจอโทรศัพท์แตกตนไม่รู้จะทำยังไงโทรหาพ่อพ่อเข้ามาพูดคุยเรื่องโทรศัพท์ก็คุยกันไม่ลงตัวพ่อจึงตามเพื่อนมาอีก2คนกลุ่มคนดังกล่าวนั่งอยู่เต็มโต๊ะถือมีดและขวดเพื่อนและพ่อโดนฟันหลายจุดได้รับบาดเจ็บส่วนกลุ่มคนเมาก็ถูกกลุ่มของพ่อยิงได้รับบาดเจ็บบริเวณช่วงเอวเบื้องต้นเจ้าหน้าที่ตำรวจชุดสืบสวนสภ.ปากเกร็ดตรวจสอบกล้องวงจรปิดและรวบรวมพยานหลักฐานในที่เกิดเหตุพบปลอกกระสุน6ปลอกพบรถยนต์เก๋งถูกกระสุนเจาะเสียหายหลายคันทางเจ้าหน้าที่ตำรวจกำลังเร่งติดตามตัวคนร้ายมาดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไปเหตุการณ์แบบนี้ชาวบ้านเล่าว่าเกิดขึ้นบ่อยครั้งมาก
พวกกลุ่มวัยรุ่นกับ พี่ที่ตึกแปดเสียค่ะเขาทะเลาะกัน ก็มีพวกวัยรุ่นมาเยอะประมาณเป็น10คนนะคะ
ฝั่งไหนฝั่ง
แต่ฝั่งนู้นเขามีแค่คนเดียวอ่ะ แต่วัยรุ่นเข้ามาเยอะแต่ว่าเหตุการณ์ก่อนหน้านั้นไม่รู้เขาทะเลาะอะไรกันมาก่อนเราไม่รู้แต่เราก็เห็นเด็กวัยรุ่นมา มีปากมีเสียงกันแถวเนี้ยค่ะก็เลยถ่ายคลิปไว้
แล้วใครเริ่มก่อน
อันนี้ไม่รู้นะ เพราะว่าได้ยินแต่เสียงแล้วก็วิ่งออกมาดู
เสียงขวดนี้ก่อนเสียงขวดก่อนเลยใช่ไหม
เสียงเขาโวยวายกันก่อน
แล้วก็มีเสียงขวด
ใช่ค่ะเขามาเอาขวดข้างร้านหนูนี่แหละ
แล้วเรารู้ไหมปืนเนี่ยหลังเดินจากฝั่งไหน
ปืนดังจากฝั่งน่าจะเป็นพวกเด็กๆน่าจะเป็นพวกเด็กๆเพราะฝั่งโน้นไม่เห็นมีปืน
ตอนแรกได้ยิน3 นัดที่เขารัวอยู่ช่วง พอได้แค่ปัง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 เขายิงไล่ไปถึงโน่น คลิปเดินกลับมา ใช่มาจากตรงโน้นอ่ะ
แล้วก็ได้ยินเสียงเอะอะโวยวาย
ครับ
คล้ายๆกับว่าวัยรุ่นมันมีเรื่องกัน
อา
แล้วแม่ของอีกฝ่ายหนึ่งที่นั่งกินด้วยกันบอกว่ายายเพชรแกไปดูซิเด็กมันมีเรื่องกันหรือเปล่าไอ้เราก็วิ่งออกมาเราก็ด้วยความหวังวิ่งออกมาแล้วก็มาห้ามเขา
อืมๆ ครับ
ก็เห็นใส่เสื้อตัวมันตะลุมบอลกันแล้วฝ่ายนี้ก็ฝั่งนี้มันมาตรงทางนี้ก็มาทางนี้ก็มา
อืมๆๆ
แล้วก็เขาไปห้าม
อ๋อ
มันมากันหมดแล้วทั้งอะไรก็ไม่รู้ใครเป็นใครแล้วตอนนั้น
ก็ต่างคนต่างตะลุมบอนแล้ว
แล้วทีนี้เราจะเข้าไปห้ามเขาก็ไม่รู้ว่า
อา
ลูกชายจะอยู่ไหมหรือจะอยู่ไหมก็เราไปห้ามเขา
อา
เขาไปห้ามปุ๊บเขาบอกว่าแม่ให้แม่ถอยแม่ถอยแม่ถอย
อืม
พอแม่ถอยบอกให้นิ่งให้นิ่งบอกเขาให้นิ่งเสียเลยไอ้เสื้อดำก็บอก
ลูกชายป้าบอกว่าถอยมาเสียถอยมาเสียอย่างเงี้ย
ถอยถอยทุกคนก็บอกให้ถอยไอ้เสื้อดำก็เขาบอกเราก็ห้ามเขาให้นิ่งเสียอย่าทำร้ายกันเราก็พูดอย่างนี้ความจริงไปดูกล้อง
อืม อืม อ๋อ โอเค
ลูกชายก็ให้แม่ถอยพอถอยพอถอยมาปุ๊บแค่นั้น ไม่รู้อะไรปัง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 
อะไรเป็นอะไรแล้วตะลุมบอนกันแล้วใช่ไหมอืม
ใช่
ทุกข่าวทุกความรู้สึกกับดิฉันเบญจมาศอักษรนิด